สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศีพบกับอาจารย์เจน วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพิจิกนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ สัปดาห์ที่สำคัญในการอัปเดตดวงชะตานะคะ ข่าวสารด่วนของท่านนะคะ ในดวงชาวราศีพิจิกในช่วงสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรกันบ้างสัปดาห์ของการเกิดสุริยคราสนะคะ เรียกว่าโบราณนี่เขาก็ต้องบอกให้กลัวเลยนะ การที่ว่าถึงคราสนะ แต่เราจะต้องแคล้วคลาดนะคะ ตั้งสติให้ดี เพราะว่าคราสรอบนี้นะ มันถี่กันตั้งแต่จันทคราสแล้วก็มาสุริยคราสอีก เพราะฉะนั้นดวงชะตาของเรา อ่าถ้าใครไม่ย่นย่อหรือทำพิธีกรรมหนุนดวงบ่อยๆนะ มันก็จะได้แคล้วคลาด ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะ เป็นช่วงที่คุณพร้อมที่จะลุยไปข้างหน้า อ่า ฟังดูดีนะคะ พร้อมที่จะลุยไปข้างหน้า แต่หนทางเหน็บหนาว เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้คุณมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณนั้นไม่ได้รับความซื่อสัตย์กับคนที่คุณแม้กระทั่งคู่รัก อ่า หวาดระแวง หรือมีความรู้สึกว่าจะถูกนอกใจ อ่า หรือเพิ่งเลิกกับแฟนนะคะ ค่อนข้างจะรู้สึกเหมือนเครียด เหมือนโดนแทงข้างหลัง เหมือนมีความรู้สึกที่ ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อาจารย์จะบอกว่าให้คุณน่ะยึดถือว่าให้เราอ่ะนั้นได้ชำระล้าง แล้วก็ได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างดีกว่า ปลดปล่อยในที่นี้นะคะ อาจจะดูในการปล่อยนกปล่อยปลานะ หน้าเขียงเพื่อแก้เคล็ดก็ได้ เพราะดวงของท่านน่ะจะไปข้างหน้าก็ยังไปไม่ได้ คิดจะเดินทางทำอะไรก็ยังไม่เห็นหนทางที่ดี เพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่อึมครึมมากๆนะ ยิ่งในชาวราศีพิจิกแล้วจะค่อนข้างที่คิดเยอะ แล้วก็เป็นเรื่องของในอดีตที่คุณรู้สึกผิดพลาด รู้สึกว่าความรักที่บางคนเพิ่งเลิกกับแฟน บางคนเพิ่งออกจากงาน ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองนั้นยังไม่เห็นหนทางสว่าง ค่อนข้างที่จะปวดร้าวอยู่เหมือนกัน ไปเปลี่ยนงานก็เจอคนศัตรูในที่ทำงานนะ โดนกลั่นแกล้ง มีแฟนก็คิดว่าทำมาดีแล้วสุดท้ายก็ต้องจบกันโดยการที่เดินแยกทางทางใครทางมัน ตอนนี้มาคบกับคนนี้อยู่ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกันจนเกินไป อ่า นิยามคำนี้เดี๋ยวอาจารย์อธิบายฟัง ในชาวพิจิกจะเจอการที่คบเจอพบเจอความรัก แล้วมันเป็นนิสัยที่เหมือนกันเกินไปอ่ะ บางคนก็ว่าเหมือนกันแล้วดี แต่ถ้าเกิดเหมือนกันจนเกินไป มันก็ทำให้ไม่ ไม่มีใครยอมใครนะ แล้วพิจิกเป็นลักษณะที่เจ็บแล้วจำ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ชำระล้างสักทีอ่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานหนทางที่จะเดินไป คุณต้องมีเข็มทิศแล้วก็ต้องมีจุดมุ่งหมายนะ ถ้าเดินไปตอนนี้คุณสเปะสปะแน่นอนนะคะ ถามว่าดวงชะตา ยังไม่เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงการเดินทางด้วยนะคะแล้วก็ถ้าบ้านใครเสี่ยงในเรื่องของน้ำท่วมมีโอกาสนะคะมีโอกาสให้คุณรีบจัดการ ในการเคลื่อนย้ายหรือในการที่ เคลียร์ในเรื่องบ้านช่องของตัวเองก่อนนะคะเรียกง่ายว่ามีผลกระทบตรงนี้และดวงของในชาวราศีพิจิกนะในช่วงสัปดาห์นี้ ถ้าอยู่ๆแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะไปต่างประเทศอยากจะหนีไปไกลๆเลยไม่อยากจะอยู่แล้วตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยก็อย่าเพิ่ง คิดอะไรมากตอนนี้คือพูดง่ายจิตมันป่วยจิตมันกระเจิงถ้าคุณจิตกระเจิงช่วงนี้นะมันจะทำให้แรงของสุริยคราสมันถาโถมทำให้จิตตกคิดอะไรก็คิดไม่ออกคิดสุดท้ายนะมันกลายเป็นเหมือนกับ คิดทำร้ายตัวเองได้เลยเพราะฉะนั้นไม่ได้ปรับใหม่พยายามใช้สตินิ่งๆก่อนบางคนได้เกิด บ้านน้ำท่วมหรือเจอเหตุการณ์ที่เพิ่งออกจากงานเพิ่งเลิกกับแฟนอย่างเงี้ยมันดิ่งมากๆเลยนะคะพยายามปรับใจนิดนึงถือว่าเป็นหมดทุกข์หมดโศกแล้วกันมันมันคิดอะไรมากกว่านั้นไปไม่ได้เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาให้มันดีถือว่าเป็นการเคลียร์กรรมของเราหมดโอกาสข้างหน้ามันต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะอาจารย์เป็นกำลังใจให้เพราะฉะนั้นในเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพิจิกนะถ้าท่านเจอเคราะห์ซ้ำกรรมซัดช่วงบาปเคราะห์ช่วงนี้ก็คิดเสมือนว่าได้ทุกโศกนั้นได้ลอยหายไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้รับการเริ่มต้นใหม่หลังจากนี้ก็ให้มีโอกาสทำบุญในเรื่องของการปล่อยสัตว์ คำว่าปล่อยสัตว์ไม่ได้หมายถึง ไปที่ร้าน ขายนกอย่างเดียวแล้วไปปล่อยนกไม่ใช่ถ้าเราได้ช่วยเขาบางอย่างเราก็ทำหรือแม้กระทั่งว่าเราไปเจอคนที่เขาอยู่ในสภาพที่ทุกข์เราช่วยเขาตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเลยเป็นการปลดปล่อยให้เขาพ้นจากทุกข์หรือสิ่งที่ทำแล้วได้บุญที่สุดนะอาจารย์จะบอกเคล็ดลับให้ในชั่วโมงนี้ ใครที่เขาทุกข์อยู่เขานึกถึงเราเขาโทรหาเราเขาเล่าเรื่องความทุกข์ให้เขาเราสามารถฟังแล้วก็ปรับจูนหัวใจเขาจนกระทั่งเขามีแรงเข้มแข็งแล้วเดินต่อไปได้ได้รับการปลดปล่อยตรงนั้นแหละถือว่าเป็นบุญมหาศาลมากที่มอบ ความสุขและหนทางที่กำลังใจให้กับใครอีกคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นบุญกุศลเนี่ยที่ให้คนได้ ได้หมดทุกทางใจเนี่ยถือว่าเป็นบุญกุศลที่มหาศาลมากเพราะฉะนั้นในชาวราศีพิจิกสัปดาห์นี้ตั้งสติให้ดีให้ทุกอย่างเสมือนหนึ่งว่า ทุกโศกทั้งหลายทั้งปวงได้มาลายหายไปแต่ถ้าใครเรียกว่าบารมีสูงจริงๆไม่เจออะไรเลยชีวิตมีความสุขแฮปปี้เหมือนเดิมก็ให้ท่านนะคะในเรื่องของการหมั่นอาบน้ำมนต์หรือดูแลตัวเองด้วยนะในช่วงนี้แล้วก็ระมัดระวังพวกของมีคมนะคะที่มันจะบาดไม้บาดมือได้เลือดตกยางออกแต่ถ้าเกิดโดนไปแล้วก็ถือว่าสะเดาะเคราะห์ไปหรือที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะก็ไปทำบุญด้วยเงินก็ได้บริจาคเงินซื้อเลือดที่โรงพยาบาลนะคะหรือ อ่าบริจาคโลหิตถ้าบริจาคไม่ได้นะอาจารย์ก็มีเคล็ดลับอีกอีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเราไปเจอคนที่เขาทุกข์นะที่เขาทุกข์แต่ร่างกายเขาแข็งแรงดีอ่ะ เออทำบุญด้วยกันไหมให้เขาบริจาคเลือดเราให้เงินคนนั้นอ่าให้เงินคนนั้นแล้วก็ให้เขาที่มีร่างกายที่แข็งแรงไปบริจาคนี่เป็นการได้บุญสองต่อ นะคนนั้นก็ได้สุขภาพดีด้วยแล้วก็ได้รับปัจจัยที่เขาก็เออรู้สึกจะมีความสุขหรือมันเงินสำหรับเราก็ไปต่อ ความสุขให้กับคนได้หลายๆคนนะคะก็ฝากประมาณนี้เลยในชาวราศีพิจิกนะคะเรียบเรียงเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ทำให้ตัวเองรู้สึกมีกำลังใจนะคะให้คุณอาจจะพิมพ์เรื่องราวที่ห่วยแตกที่คุณเจอขึ้นหรือความทุกข์เคราะห์กรรมอะไรที่คุณเจอขึ้นแล้วคุณคิดว่าหนักแล้วคุณก็พิมพ์ในลู่ทางที่คุณจะพบกับความสุขคุณจะทำยังไงจัดการยังไงได้นะคะแต่ก็ถ้าในหนทางลักษณะนี้ก็พยายามตั้งจิตให้ดีให้ตัวเองนั้นเบิกบานแล้วก็ได้รับการปลดปล่อยเมื่อเราเจอกับความทุกข์ทุกข์นั้นกรรมนั้นเราได้รับแล้วมันต้องหมดไปต่อไปข้างหน้าก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะฝากประมาณนี้ช่วงสุริยคราสนะคะเข้มแข็งสมาธิแล้วก็มีสติอะไรที่ รู้สึกไม่ดีก็รีบจับอารมณ์และปล่อยให้เร็วที่สุดนะคะที่เหลือคือใจเราต้องเข้มแข็งค่ะสวัสดีค่ะ อ่ามันเริ่มมีความรุนแรงในช่วงของการเกิดจันทรุปราคาที่เพิ่งผ่านมานะคะแล้วทีนี้อีกไม่กี่เท่าไหร่เองเนาะเมื่อเมื่อตอนวันที่สิบแปดนะคะแล้วก็เดี๋ยววันที่สองที่สองที่สามนี้นะเพราะว่าการเกิดสุริยคราสเนี่ยมันจะเกิดตอนนี้เกิดในช่วงกลางคืนประมาณตีหนึ่งของวันที่สามตุลาคม ทีนี้ก็เอาเป็นว่าก่อนและหลังเจ็ดวันเนี่ยในช่วงวันที่สองตีวันที่สองแล้วกันวันที่สองนับไป อ่าก่อนเจ็ดวันแล้วก็หลังเจ็ดวันเราจะต้อง ระมัดระวังยังไงเฝ้าระวังยังไงซึ่ง จะพลาดหรือผิดไม่ได้ต้องใช้ชีวิตแบบเฝ้าระวังนะคะเฝ้าระวัง เสมือนหนึ่งว่า ใน กฎแห่งกรรมเนี่ยมันคือการกระทำทีนี้ในการเกิด สุริยคราสเนี่ยถ้าตามเกณฑ์ของดวงชะตาก็คือว่า จะ เป็นช่วงที่เราอ่ะได้รับผลกรรม ที่ได้ทำมา ตั้งแต่อดีตนะคะมาสู่ปัจจุบัน ทีนี้การกระทำก็คือสิ่งที่เราได้ทำมาแล้วและเกิดการผิดพลาดมาแล้วทั้งที่รู้ตัวก็คือในภพชาตินี้แต่ที่ไม่รู้ตัวคืออดีตชาติอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นหลักที่พุทธศาสนาก็จะต้องพึงรับรู้อยู่แล้วนะคะต่อให้ท่าน เคารพในศาสนาอื่นมันก็จะเป็นกฎของอย่างเงี้ยกฎของมันเองคือการกระทำในอดีตส่งผลมาถึงปัจจุบันในการเกิดสุริยคราสโบราณจะเรียกว่าการถึงคาดถึงคาดก็คือ ถึงในการเกิดเหตุเกิดเคราะห์ต่างๆนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น หากท่านไม่ได้เจอในเรื่องของ อ่าปัญหาเรื่องอะไรก็ถือว่า ท่านมีความโชคดีมีบุญนะคะบุญพาวาสนาส่งจึงทำให้ไม่เกิดเคราะห์ร้ายต่างๆเนาะแต่บางคนเกิดทุกขเวทนาต่างๆนะคะก็ไม่ต้องไป จมดิ่งหรืออะไรเนาะอาจารย์ก็เป็นห่วงมากๆเพราะว่า ในกลุ่มคนที่เขาทุกข์กว่าเรามากๆเลยตอนนี้ที่อาจารย์ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่แต่นี้เป็นเป็นการตัดตัดบันทึกเนาะ อา อาจารย์อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ รอบตัวอาจารย์หรือบริเวณใกล้เคียงแม้กระทั่งเชียงราย ก็จะเป็น เกิดอุทกภัย ซึ่งต้องบอกว่ามัน โหดร้ายมากๆเลยนะคะ ไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบคือบางครั้งนี่เนี่ยแหละก็เป็นสถานการณ์ทำให้ เราก็ต้องดูนึกดูด้วยว่าอืมเราก็ยังดีกว่ากว่าคนอื่นเนาะสุดท้ายก็คือเพราะว่าทุกข์ที่น่ากลัวที่สุดคือทุกข์ที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ เราก็ทุกข์ไปเองเนี่ยอันนี้น่ากลัวที่สุดเลยเพราะฉะนั้นจงพยุงในเรื่องของสภาวะจิตให้ดีมากๆนะคะในการเกิดสุริยคราสเนี่ย มันจะทำให้เราดิ่งง่ายคิดลบง่ายหรือมีเรื่องอะไรมาวกวน ทำให้เรานั้นมีปัญหา นะคะยิ่งใครถ้ามีอาการเกี่ยวกับ ถ้าหลักของกรรมจะเรียกว่าโรคเวรโรคกรรมคือโรคเกี่ยวกับ ทางจิตประสาทเนาะ การคิดมากหรือการวิตกกังวลหรือการเกิดเป็น แพนิคซึมเศร้า อะไรต่างๆนะคะก็คือเนี่ยแหละมันคือโรคของเวรกรรม เนาะ เกริ่นรายการประมาณนี้ด้วยความรักและเป็นห่วงเนาะก็จริงๆอาจารย์ก็ การมานั่ง ไลฟ์รายสัปดาห์เนี่ยมันจะเป็นเหมือน เหมือนหมอดูทั่วไปก็ได้แต่ด้วยจิตที่เรามีลูกศิษย์ลูกหาเราก็เลยมีความรู้สึกห่วงหาอาทรแล้วก็การเตือนซึ่งกันและกันถ้าเป็นอาจารย์เตือนแล้วท่านรับรู้แล้วก็รีบรู้เท่าทันก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตอาจารย์ถือว่าอาจารย์ก็ได้กุศลนี้ไปด้วยนะคะเพราะว่าทุกคนเราจะเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันครอบครัวมงคลจักรวาลเพราะว่าเวลาเราดูแลกันเนี่ยไม่ได้ดูแลกัน แค่ ดูดวงแล้วจบมันจะดูแลกันไปตลอดนานๆบางคนเป็นสิบสิบปีนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เราต้องก้าวผ่านไปพร้อมกัน